Shiba Inu เปิดตัวผู้ถือเหรียญใหม่ 2,400 รายต่อวันโดยเฉลี่ย แม้ตลาดคริปโตผันผวน เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง แม้จะมีความไม่แน่นอนในตลาด cryptocurrency เมื่อเร็วๆนี้ จำนวนผู้ถือเหรียญโทเค็น shiba inu ที่กระจายอำนาจยังคงเติบโตในปี 2565 เป็นที่น่าสังเกตว่าในเดือนที่ผ่านมา ชิบะได้เพิ่มจำนวนที่อยู่ที่ไม่ซ้ำกันทั้งหมดที่ถือครอบครองทรัพย์สินของโทเค็นมีมให้สูงเป็นประวัติการณ์ที่ 1,136,080 ณ วันที่ 13 มกราคม ปี 2022 ตามข้อมูลของ CoinMarketCap ที่น่าสนใจคือเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2564 มีผู้ถือครองเหรียญ Shiba Inu อยู่ที่ 163,858 ราย ซึ่งบ่งชี้ว่าทรัพย์สินดังกล่าวได้รับผู้ถือใหม่เป็นจำนวน 72,222 รายในช่วง 30 วันที่ผ่านมา ดังนั้นโดยเฉลี่ยแล้วชิบะได้เพิ่มที่อยู่ไม่ซ้ำกันทั้งหมด 2,407 แห่งทุกวันในเครือข่าย สถิติผู้ถือครองชิบะโดยเฉลี่ยอย่างยิ่งผู้ถือครอง 10 อันดับแรกในปัจจุบันถืออยู่ทั้งหมด 64.59% ของอุปทานทั้งหมด ในทิศทางที่เป็นตรงกันข้ามกันผู้ถือครอง 100 อันดับแรกถือครองทั้งหมด 80.76% ซึ่งบ่งชี้ว่าถึงแม้จะมีผู้ถือครองมากกว่า 1 ล้านคน แต่สินทรัพย์ก็ยังคงถูกควบคุมโดยวาฬจำนวนหนึ่ง ตอนนี้ Shiba Inu ได้ผ่านเครื่องหมาย S 1.5 พันล้านดอลลาร์อีกครั้งในกระเป๋าระดับวาฬ กลายเป็นการถือครองที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาที่อยู่อีธีเรียมที่ใหญ่ที่สุด 1,000 อันดับแรกบนเครือข่ายอีธีเรียม การถือครอง Shiba Inu ของวาฬในปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึง 1.67 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 15.09% ในขณะที่การถือครองโทเค็น FTX ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 2 มีมูลค่าอยู่ที่ 1.65 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 14.87% นอกจากนี้การเพิ่มขึ้นของกำลังการซื้อจากที่อยู่ระดับวาฬได้เพิ่มสูงขึ้นตามมูลค่าของมีมโทเค็น cryptocurrency ซึ่งในขณะนี้มีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0003185 เพิ่มขึ้นมาถึง 10.55% ภายในเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และ 8.18% ในสัปดาห์ก่อนหน้าของมูลค่าการตลาด 17.4 พันล้านดอลลาร์ 30% ของชิบะสปอตซื้อขายทั่วโลกผ่าน Binance เมื่อเร็วๆนี้เรารายงานว่า shiba inu ยังคงรวบรวมรายชื่อการแลกเปลี่ยนที่หลากหลาย แต่กิจกรรมการซื้อขายทันทีของโทเค็นส่วนใหญ่เกิดขึ้นบน Binance และบริษัทในเครือ อันที่จริงแล้วการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอล Binance จากการประเมิน 30.54% ของปริมาณการซื้อขายแบบสปอตของชินบะ เมื่อวันที่ 8 มกราคมโดยแพลตฟอร์มหลักของการแลกเปลี่ยน คิดเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของตลาดที่ 21.31% ในการเปรียบเทียบส่วนแบ่งปริมาณการซื้อขายของชินบะของ Coinbase และสำหรับเพื่อนๆหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ